ดูเรื่องกระแสการย้ายพรรคก่อนเลยหลังจากเมื่อวานนี้เป็นข่าวคึกโครมทีเดียวมีการเปิดตัวสสที่ย้ายพรรคมีใครบ้างครับเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ ก็มี2ท่านด้วยกันนะคะเป็นสส จากเขตสมุทรปราการค่ะโดยเมื่อวานนี้นะคะนายนทีสุทินเผือกหรือกรุงศรีวิไลค่ะแล้วก็นายจิรพันธ์ลิ้มสกุลสิริรัตน์2สสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยนะคะก็ได้เลิกย้ายสังกัดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะหลังจากได้ไปเปิดตัวในการประชุมพรรคภูมิใจไทยนะคะโดยยอมรับค่ะว่าผู้ใหญ่ของพรรคนี้ได้รับปากนะคะว่าจะช่วยเหลือเรื่องงบประมาณในการลงพื้นที่แล้วก็จะช่วยเหลือในเรื่องของการเลือกตั้งอย่างเต็มที่ด้วยค่ะ
ส่วนพรรคเก่าอย่างพรรคเพื่อไทยก็ไม่น้อยหน้าครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับมีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสแทนทันทีในเขตสมุทรปราการเนี่ยนะครับซึ่งก็ขอให้ประชาชนนั้นเป็นผู้ตัดสินว่าจะยอมรับสสที่ทรยศในการย้ายพรรคครั้งนี้หรือเปล่ารวมทั้งบอกด้วยว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั้นฝากคำรับปากดูแลสสที่อยู่กับพรรคต่อบอกว่าจะมีการสนับสนุนเต็มที่ในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ค่ะ